หากคุณกำลังมองหานิยายจีนที่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ธรรมดา แต่เป็นการฟาดฟันด้วยศักดิ์ศรีความหลังอันฝังลึก และการหวนกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ เรื่องนี้คือคำตอบของคุณ
จักรพรรดิหมื่นวิถีหวนคืน เริ่มต้นด้วยการตายของยอดคนผู้เป็นตำนานเป็นการตายที่ไม่ได้พาเขาจากไป แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เขียนด้วยโลหิตและเปลวเพลิง เมื่อโลกคิดว่าเขาสิ้นแล้ว เหล่าผู้เคยหมอบคลานกลับกล้าหักหลัง ย่ำยีสิ่งที่เขาเคยปกป้อง ขโมยสมบัติที่เขาเคยมอบให้และกล่าวหาว่าเขาคืออาชญากร ทว่าตัวเอกของเรานั้นไม่เคยจากไปจริงๆ เขายืนมองอยู่ในเงามืดซึมซับความหิวกระหายอำนาจของโลก และในยามที่โลกล่าเปลี่ยนไปตัวเขาก็กำลังจะหวนกลับมา เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของดาบหรือการแก้แค้น แต่มันคือเรื่องราวของศิษย์ผู้ภักดีที่กลายเป็นศัตรูของครูผู้ไว้ใจจนถูกลอบแทงข้างหลัง ของความรักที่กลายเป็นความผิดหวังและของตัวเอกที่ถูกโลกหลงลืม เตรียมพบกับการหวนคืนอันสะเทือนทั้ง9สวรรค์10ชั้นดิน เมื่อดาบเล่มเดิมจะถูกชักขึ้นอีกครั้ง และความยุติธรรม จะไม่ใช่สิ่งที่ใครเอ่ยล้นจากปาก แต่คือสิ่งที่ตัวเอกจะเป็นผู้ลงทัณฑ์ด้วยตนเอง หากคุณพร้อมจะเดินในเส้นทางหมื่นวิถีนี้ไปกับเขา ขอเชิญคุณมาสัมผัสด้วยตัวเอง จักรพรรดิหมื่นวิถีหวนคืนนิยายที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแฟนตาซีของนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่กำลังตามหาความจริงความทรงจำและการล้างแค้นอย่างสง่างาม